ก็จะเป็นคิตตันนะคะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยว วันนี้เราจะจบการรีวิว ไว้แค่ฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าไม่ไหวเหนื่อย ตอนนี้เราได้แค่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู
เปล่า
ไหนอยากเป่าเลย
เนี่ยลองเอาตัวนี้เราเป่า
มันไม่ใช่ลูกโป่งลูกอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าตอนนี้เราได้แค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบ EP 2เนี่ย ตอนเนี้ยที่เราแบบรีวิวกันไป <laughs> ตั้งแต่เช้านะคะ เราได้แค่โซนนี้ แต่ดูร้านลูกปัดมีโซนนี้อีกนะ โซนนี้ ดู เด็กๆเต็มเลยนี่เขากำลังจัดของกัน เยอะมาก แล้วก็โซนนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ มีโซนไหนอีก นี่เดี๋ยวพาไปดู โอ้ย นี่มีโซ่ โซนนี้ก็ยังไม่ได้ไปกันเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเมย์จะมารีวิวเพิ่มดีกว่า ในคลิปอื่นๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้อยู่กันถึงเที่ยงคืนของจริงนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกปัด โซนนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะลูกค้า เยอะมากนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกผู้ นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เยอะมาก นะเพชรพยายามระวังขา อันนี้ก็จะเป็นลูกปัด เก็บขาดีๆลูก
สร้างตัว
นี่ ส่วนนี้เรายังไม่ได้ไปไหนกันเลยนะคะ
แล้วเขาสร้างตัวแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนอุปกรณ์นะคะ ตอนนี้เรามีขายของอยู่ใน Shopee ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเชือกเทียน ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ